สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า มากินยำสลัดนำกันเด้อจ้าปกหลายคนเลย เต็มเลยมื้อนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทุก
สบายดีจ้า
สบายดีสบายดี
ทุกคน
<laughs>
สบายดีจ้า
อ่ามื้อนี้ได้โอกาสมากินข้าว
ว่าอย่าว่า
ยำ
หรือว่า
ของ
สลัด
มากินยำสลัดร่วม
อันพอวงเด้อพี่น้องเด้อกับอัน
ร่วมกับ
น้องตู่เพิ่นซื้ออัน
พี่น้องเฮานี่แหละมันเป็นสบู่คน
สลัดมา พากันเฮ็ดสู่กันกินพี่น้อง อ้นบ่ได้ซื้อจักบาทดอกพี่น้อง
ซื้อมาหมดอีหยังกะ
<laughs> พอวงซื้อมาเบิดแล้วก็เพิ่นก็มาเฮ็ดสู่กิน ฝากกดไลค์กดติดตามเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มาขอฝากช่องหั่นแหละพี่น้อง มาฝากช่อง เพื่อให้ฮอดอัน พันซับเนาะให้ผ่าน
เอาซับ อ่ะ
มามาพี่น้อง
มามามาพี่น้องมากินน้ำกัน
มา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 
โอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
กินยำสลัดเออ
ยำสลัดเด้อจ้า
มื้อนี้เป็นแม่น
ดูดูดูคนก็เป็นสลัด
แม่ใส่กับอัน แม่อ้นเนาะเป็นผู้อัน
มือกุ๊กมือกุ๊ก
เป็นมือกุ๊ก อ่ามาเต็มถ้วย
ก็แซ่บอยู่ในอุ่น
อ้นมาแล้ว
บ่อยากแซ่บปานใดนะข่อยว่า
หมูก็โอเคอยู่เอาไปชิมนะของเจ้าบ่เชื่อ
เออ อย่าฟ้าว่าบ่แซ่บนะเฮ้ย
เนาะ
แซ่
เนาะ
นัวอยู่ใดแซ่
บแซ่บ
กินมาก่อนน้องตู่พี่นะเป็นผู้เป็นผู้ให้คะแนน
บอยู่ใด น้ำมันบ่เหนียวซื่อๆน้ำมันต้องเหนียวตุยตุยตุยมาลาดใส่มัน
น้องตู่นั่นสิเป็นผู้ให้คะแนนนะ
แม่ล่ะ
น้ำเสื่อมที่เฮามันหลายโพดข่อยก็ยังเว้า
เปิดร้านโพดข่อยเฝ้าบ่ลืมเลย
เป็น
ตื่นเต้น
อืม
แซ่บแซ่บกว่าพอดีแหละ
อืมแซ่บเลยนี่
ไปให้หมักสด
แซ่บก็ยังว่าอยู่
สดเด้อเด้อน้ำลายปัน
อ่ะคอยยังว่าสด พอเบาแต่คนจะสดแซ่บ พอดีแหละมันลายกับแซ่บอ่ะ กินลายทำมันลายมันเมา
กินหัวเนาะ
อืม
นี่
แบบประตู
อืม
เป็นอันได้ไปบ้านโพดมื้อนี้
อ่าเด็กๆเนี่ย
เจ้ามองมานะ
ได้ตัวเด็ดบ่
มาบ่
ได้ตัวเด็ดอยู่บ่วะ
บ่บ่บ่ได้บ่ได้คิดเลยเนาะตัวนั้นเนาะแบบว่าไปแล้วก็บ่
สามโมง
อืม
ได้คิดใส่เลยได้ว่าอือ
บ่ เราบ่ได้ซื้อเลขซื้อเบอร์เนาะ
อืม
เล่นอะบอลน่ะถ่าย
บ่ได้คิดใช้เลขเลย
ปีตัวเขาเจ้าตัวให้อยู่รถนะ เราถ่ายเราว่าโอ้ยมีเลขเด็ดเราว่ะ
ไปแก้บ้านซื่อบ่
บ้านแล้วก็บ้านเรา
คนหลายบ่
อืมหลายดีนะ
หลายมื้อนี้ค่ะ
อืม
คนหลาย
ขนาดวันช่วงระยะโควิดเนาะก็ยังมีคนหลาย เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็
อัดปากอัดดังบ่แต่ละคน
อ่ะฟังอาจารย์
เปิดแล้วเด้เนาะเปิดให้อันคนไปเลยเด้
เปิดแล้ว
เขาจะว่าว่า
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
อ้นน้อยบ่มาบ่
มากินน้ำกัน
อดอดน้อยแล้วก็อาคือ
อืม
มาน้อยก็อิ่มมาเด้อพี่น้องอิ่มมาแต่เฮือนบุญเถอะไปจังไหนนั่นแหละนั่นนะ
เพื่อสุขภาพด้วยพี่น้อง
อืม
ครับ
แม่นแหละดีได้กินแล้วนี่นะ
นี่แหละคืออาหารห้าโมง
เออฮะเป็นเด็กแบ่งเขาแล้วบอก
อืม
อืม แบ่งเขาละ
ตักใส่จานเขาก่อน
คือบ่จัก
อืม
แม่เจ้า
อืม เราบ่กิน
เอออ่า
อื ม
ใส่จีดเลยสาลืมห้องเรา
เราบ่กิน
เราเอาหลาน
โอ้
เอาไปแล้วน่ะเล่นหมอเนาะ
ไอ้เต้ ไอ้เต้ เต้เอ้ย
อ้าว
ลูกหลาน
มากินพี่เต้
อืม
บอกบ้านี่มานอนสบาย
ลูกหลานลูกหลานกับเจ้ามา กินอิ่มแล้วพี่น้อง
กินกับปุ้นถ้วยหนึ่งเพราะ
ตื่นกินข้าวได้อยู่ดอก
อืม
อยากกินข้าวก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวเดือนไม่น้อย
อืม
อิ่มแล้ว
ข้าวปุ้นเต้ๆมันกินข้าวปุ้นไปเอาปุ้นมา
เด็กๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวเดือนไม่น้อยอิ่มแล้ว
ยายเขาคนละถ้วยคนละถ้วยเอานางน้อยเนาะ
เด็กนัวกับสิเลยยุ่มเลย
อืม
ยังว่าแซ่บอยู่คือเก่ามันบ่แซ่บแซ่บได้แม่อ้นเลย
ไปลูกเจ้าเลย คือว่ามากิน
หากต่างแต่มัน
เราบ่ได้กินนะของแนวนี้ได้
มันบ่ข้นซื่อเนาะมันแซ่บ
บ่กินผัก
เต้
ราคาเขาอิ่มเลยเนี่ยข่อยก็ยังว่าแซ่บเนาะน้องกาแปงเนาะ
อย่ามาดังเลยอย่ามาดังเลย
นะ
ทั้งครอบครัวนะ
คนเรียนอยู่นำกันน้องก็ฮู้กันแล้วบ่เนี่ย
อืม
เรียนโรงเรียนเดียวบ่
โรงเรียนเดียวกันแหละ
อยู่โรงเรียนเดียว
เต้
มันยังเดียวบ่ล่ะ
อืม
มาก็เห็นกันก็ยิ้ม
มาเห็นกันแล้วก็
เอาเขาในหน้าจักรวาดเนี่ย หมดละ
รถทัวร์จะดอกข่อยก็ได้
ยั่วๆอยู่ต้องเป็นหยัง
ผมเหลืองแล้ว
ลงเสร็จปากแค่นี้นะพี่น้อง
ตู้ตู้ตู้เอาเนี้ยเสร็จไว้ทางหลังมีบ่
แม่นหยัง
มีมีมีเชือกมีแพ
แพ้แพ้แล้วเออ
ปากปากเปิด
นี่จะเสือยิ้มจะเสือ
บอบอ มีแพเฉพาะ
ไม่ฮะ เมื่อบ้านไปหาเขียด
ได้ลายบ่เขียนนะ
มีแต่
ไม่เห็นละ
เออนะคันเขียดหาเขียดให้คักอยู่เนาะมันมักอยู่มัก
ถุงแดง
มันอยู่ในคุ้ม ปัง
อืมขวดในคุ้มได้เขียดสมัยเก่ากัน
คุ้มจองคุ้มหนึ่ง
อืม
มีแต่ขวดขวดอยู่ในคุ้มกัน
อืม ก่อย
คุ้มเก่าเขาขุดเนาะ
คุ้มเออแม่นแหละ
สมัย แต่กี้กันนั่นแหละ
มันอยู่ในหูหูเก่าที่กระเจ้าคุดเนาะแล้วก็มี
เดี๋ยวนี้แถวนี้นะมัน มันหายากแล้วแถวนี้นะมัน
คุ้มคุ้ม
มัน
เขาเอิ้นคุ้มพอ
มันบ่มีแล้วแถวนี้นะ
คุ้มบ่ คุ้มเก่า
หาได้ก็บ่บ่มีฮอดเขียดเนาะ
ยังมีเรือบ้านเขาค่ะ
บ่มีแถวนี้เขาเมื่อยหาเลยมันบ่มี
เขียดชาย
ไปแล้ว มีทางนั้น
คันคันนาตั้งจากไปให้ค่ะ
บ้านนอก
กองจุดชายมันดินชายมาแล้วกันผัดเสือสามเสือสี่
เออเขียดหาย
ร้านคอยหักมันผัดอยู่หน้าผัวปากใจคอยผัดลงใกล้วางหวยนะเฮือน บ่หลาย
อืม
สองสามโต๊ะนะฮะ
ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ
มันยังได้เหรอ
ไปหากินแบบนั้นยังได้อยู่
อืม
ธรรมชาติเนาะ
อืม
ธรรมชาติมาแล้วก็ได้พักกันที่สั่งกับพัก
ชมนางคม
นางส้มบ่ นางส้มนางคม
ผักขะแยง
เดี๋ยวให้นาเนาะ
ผักกระแยงผักหยัง
เสียมา
สามสามสิบปีกูปัญหาก็มาหาปีนี่โอ้เหือแตกเหือแตก
ม่วนบ่ไปหานะ <laughs> ออกออกกำลังกายบ่
เพิ่น นั่นเด้เพิ่น
ดีใจ
เอ่อหวนคืนอดีตตั้งแต่
ได้เพื่อจ้ะ
เฮ้ยหัวเลยก็
ข่าวเพิ่นยังน้อยตั้งแต่พี่ตั้งแต่ซ้ำอยู่มหนึ่งมสอง
มานี่ตู้เขียดหน้าตัวบักใหญ่
คือกันเลยเฮากะทำนั่น
ขาเหลืองอ่อนห้องอยู่
บัดเข้าไปเรียนต่อมหาอันตอนอุดมแล้วเพิ่นก็บ่ได้ขุดอีกแหละ
ก็หา หาขวดคุ้มเก่า อืม
ผัวเจ้าไปกินอยู่พุ่นบ่
พูดไปกินอยู่วงนั้นก่อน มันกัน
เพราะว่าคนบริวนได้
เออ สบายอยู่เนาะ ไอ้เต้มานี่ลูกละ มาลูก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 คนจบคนหยาไว้ไว้ไว้
เป็นพ่อจังเด็ดนำกันดีนะเพื่อนนำกัน
อืมอยู่โรงเรียนเดียวกัน
อืม
ปสองบ่ ห้องเดียวกันอีกคันปสองจ้ะ
ปีหน้าจะเป็นปหนึ่งแล้ว
บ่ ผู้นี้ผู้นี้อยู่อนุบาลสาม
อ๋อ
ผู้นั้นอยู่ปสองแต่ว่าฮู้กันอยู่นำกัน
โรงเรียนเดียว
เวลาเขาออก
โรงเรียนนี้นี่ เพิ่นสิสร้างฮอดอันปห้า
แต่อนุบาลหนึ่ง
กำลังขยายอันห้องเรียน แต่แต่เด็กๆก็แหละแต่เด็กๆกว่าฮอดปห้า
ก่อนจะเกิด ปสองนี่ลดราคาบ่
ห้องห้องมอแล้วเขาบ่ให้
อันนี้สองแสนห้าบ่ได้
อืม ม
ห้องมอแล้วไปรับ
บ่มีบ่
สองแสนห้าคือกัน
อืมมแล้วไปโรงเรียนรัฐ
เออ
เอ อ แต่โมเขาบ่ให้เขาให้
ก็ มาสังเกตมาแล้วเขาเจ้าก็นั่นนะ
ปห้า
อ่าใส่ใจเด้สำหรับอันนั้นนักเรียนนี่นะ
ใส่ใจ
ดีบ่
มา
ผู้ภาษาอังกฤษนี่นะนับฮอดร้อยพุ่นนะ
มอนี่ก็ เป็นหมด
อันเด้ก็ดีเลยเนาะ
นับภาษาอังกฤษฮอดร้อยนะ
เขาเฮ็ดคืออัน
บางสูตรก็ได้ฮอดบางเก้าบางสิบอะนะ
โรงเรียนไทย รัฐแบบ
อืม
เดี๋ยวว่าเว้ากันเนาะ
อันนั้นกามันกา
บ่เป็นดอกเนาะ
เวียกบ้านคุมือคุมือ
นี่
เรียกว่านคู่มืออะนะ
มือเลขคือแม่
แล้วก็เลย
ได้ย้อน
ตกบักใหญ่เนาะ แล้วแรกคือแบบปสองบ่ปะ
ทางนี้เลย
หาก็ห้าปี ห้าปี
ใครเฮ้ย
อายุห้าปี สี่ปีปลาย
หนูว่าจะช้า
พอเขาก็โท
เด็กๆพี่น้องเอ้ยแล่นไปแล่นมาก็ตามภาษาเขาเนาะ
อดเอา
หมกไปเฮียน
ดื้ออดเอาแล้วดื้อกัน
ได้ซอง ซองสามมือมาตั้งนะโมให้แม่ฟัง
อืม
อ่าเขาพาเทศพอบ่
อืมเป็นบ่
เขาพาเทศบอกนะ
เออดีเลยโรงเรียนนี่เนาะ
นะฮันได้ เออแต่พอจะมาเป็นมอเตะกันเนาะ
อืมนะโมตัสสะได้ปะหน่อยเลยอืม
เออจบจบบ่ คักโรงเรียนเนี่ยเนาะก็ดีแล้ว
มาแล้วมันสินอนมันก็ว่านะโมตัสสะเอาเลยแม่ว่าแต่เพิ่นเฮียนมาแต่ไส
อืม
เจ้าครูบอก
แม่เนาะ
อืม
เตะก็คือกันนะ
ก่อนที่เข้าเรียนนั่นแต่ละมื้อนะ
เอาน้ำมากินกันได้พี่น้อง
ในครูพาพาเทศน์นี่พานั่นครับพาไปพระซะก่อน
ไหว้พระ
ไหว้พระสมาธิ
อืม
เอาบอกแต่เรียนหนังสือค่ะ
อืม บ่
ว่า
ให้หมดไหนอย่าพอยอมเด้ออย่าพอยอมเด้อ
ว่าก็กินข้าวอิ่มเฮากะ
โอ้ บ่ให้บ้านอันนั้นไหน
ให้ก็อิ่มเข้ามาเนาะ
แม่น
ทางนี้ก็อิ่มมา
ทางไหนก็
เห็นบ่นี่
ทางนั้นก็อิ่มอีก
กินแบบพะวงนี่ไหมพะวงนี่บ้านเท่า กินแซ่บแท้ๆเลย
กินหลายๆเลย
หมูนี่มันเป็นหมูใหญ่เนาะ
หมูเทิก ชื่อในอีแก้วคนคำล่ะ
เออเรารู้จักคนหมูหน่อย หมูใหญ่
ถามว่า
แม่นบ่
หมูเทิกหมูก้า
ขันหัวเอาเนี่ยมันกับความคิ้วมันกับบ่ปานนี้
มือหน้าคอยจะว่า
แม่น
นางคนคำเบ้ยเจ้าก็มาเห็ดเส้นของคนละแขก
ผู้ใดบ่คนทำเอ้ย
อ้าว ข้าง มันคือ
อิ่มไปแล้วดีเด้อ
นั่นเด้
มันคือทอมค่ะ ไอ้กี่มันอยู่กับระเบิด
ทอมมันอยู่บ่อนนั้น ขายมาก
นางน้อยก็อิ่มแล้ว
<laughs>
ออกมาก่อน
ดำๆค่ะ
หาก็กินข้าวแล้ว
เกี่ยวคนคำ
นักเรียนหาสักรุ่นได้ประจือเลยรุ่นนางบัวคำ
รุ่นนางบัวค
หลายรุ่นเนาะเจ้าสอนแต่ไอ้แสงเนาะ เราสอนมาเนี่ย หลายรุ่นอะไร รุ่นนี้จบรุ่นนั้นจบรุ่นนี้จบ
สามสิบเอ็ดรุ่น
ก็ยังเรีย
สามสิบเอ็ดรุ่นเนาะ
สามสิบเอ็ดรุ่น รุ่น
แม่นแหละ
รุ่นละร้อยปลายสองร้อยปลาย ตั้งแต่อุดมมาฮอด
บำนาญอะไรเนาะเนาะเจ้าเนาะเหลือแต่อันนั้นเนาะ
บำนาญไปเจ็ดเดือน
แต่อันนั้นลุงวงบัดนี้เนาะ
เออบำนาญสามเดือน
เดียวเนี่ย
ห้าสิบไป
หาสิบห้า
เอ้า
ปีหน้าหาสิบหก
ที่ประมาณหอดหกสิบคือสิบประมาณ
ห้าสิบห้าเขาหนักไป
คนยิง
ห้าสิบห้า
มันสับสน
ผู้ยิงจาก
ผู้ชายหกสิบห้า
จะให้ห้าสิบห้าครับ
มันเห็ดเรียกกับเด็กน้อยมันสับสนวุ่นวายเจ็บประสาทอ่ะ เขาให้พักผ่อน
เต็มห้องแล้วเนี่ยเยอะว่ามันดันเยอะเป็นอาจารย์
แล้วเขาให้พักผ่อนแต่ว่าหมวดนั้นดูห้องล่างของการอะไรแบบเห็ดกับ
น่าจะให้หยุดไปหาทิพย์เนาะ
อ๋อหาสิบห้าพอดี
เนาะอะไรได้เนาะสบายเนาะ
เดี๋ยวมันจะ
ตาย
จะพัดยังดุดไวโพสเจ้า ยังหยุดไวโพสเจ้า
ห้าสิบก็หลายอะไรลูกบงลืมหน้าลืมหลัง
เผาเลยเนาะ
ขนาดเขาสี่สิบป้ายเขายังอยากลืมหน้าลืมหลังเลย
เอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปในการขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนของมารับชมนะจ้าฝากช่องพอ
น้อง
น้องตู่
พอวงเลยนะจ้า
ครอบครัวสาวผู้ไทยในเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย